กินให้อร่อยนะคะ ขี้เลื้อนหายแล้วนะ แม่ป้อนไอ้นี่กำมะถันนะ เออ กินซะลูกกินซะ ขาวเนี่ยวันนี้หนูต้องกินเน็ตการ์ดแล้วนะ หมอม้าช้าเพราะหมอม้าเอาเน็ตการ์ดยัดตับให้หนูอ่ะกินเลย อ่ะกินเลยจะได้ป้องกันเห็บหมัด กินลูกกินกิน อืมอืมเออป้องกันเห็บหมัดนะเออเออเนี่ยเนี่ยกินลูกเออ เออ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 กินให้หมดลูกเออเออกินให้หมดลูกเออเออ กินให้หมดลูกนี่ตรงนี้อีกนิดนึง เออ เนี่ยเดี๋ยวมาม่ามีขนมให้ด้วยเนี่ย นี่มีมีขนมให้หนูด้วย เออลูกเออหิวกินก่อนกินก่อนลูกกินก่อนอ่ะ อ่ะมาให้ขาวเนี่ยอ่ะ อ่ะกินเลยลูก อ่ะหนูมาให้ขาวนะคะ ขาวจะได้ไว้กินเล่นนะลูกเออเออเดี๋ยวมาไปต่อนะต้องมาให้ข้าวพ่อหนูอีกพระคุ้มครองลูกกินกำจัดเห็บหมัดแล้วนะเดี๋ยวเห็บหมัดก็หายลูก ไม่ไปต่อแล้วนะคะ ข้าวลูก กินเลย กินเลยลูก หนูกินข้าวป่ะลูก หนูอ่ะแม่ให้ อ่ะเร็วเร็วกินข้าวกินข้าวอ่ะรีบกินนะลูกเดี๋ยวเผื่อฝนตกนะคะ อ่ะแม่ให้ลูก กินซะลูกอยู่ใกล้ทางรถไฟเลยกินซะลูก หนูกินป่ะคะเดี๋ยวแม่เอาให้อ่ะแม่ให้ลูกอ่ะไม่ได้ อ่ะแม่ให้ลูกอ่ารีบกินนะคะเดี๋ยวมดขึ้นเสียของนะนี่เนี่ยอยู่นี่ไปไปกินเร็ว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  นี่หมาแม่ลูกอ่อนเพื่อนๆ ตักไว้ให้เยอะเลยแล้วก็มีน้ำให้เขาด้วยอ่า กินเลยลูกกินเลยระวังรถนะคะ กินเลยลูกกินเลยลูกเออแม่ตักไว้เยอะเลยลูกหมาแม่ลูกอ่อนเพื่อนๆมันดึกแล้วด้วยหกโมงละ กินเลยลูกไม่ต้องกลัวแม่ลูกแม่เอาไว้ตรงนี้นะหนูหลบอยู่ในหญ้าหนูออกมากินนะคะออกมานะลูกโอเคกินแล้วค่ะเพื่อนๆ กินเลยลูกกินเลยลูกกินเลยแม่ให้ลูกแม่ให้กินเลยโอ้ กินเลยลูกแม่แม่เอาน้ำไว้ให้นะ แม่เอาน้ำไว้ให้แล้วเอาอาหารมาเติมให้นะหนูอยู่สองตัวมากินนะลูกแม่ไปแล้วลูกพาคุ้มครองลูกอยู่ข้างถนนเลยเพื่อนๆนี่ออกสุขุมวิทนะ นี่ก็ไปพระจันทร์ใจเจอแม่เหรอคะเออเดี๋ยวกินข้าวลูกมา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 เดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้ด้วยเออดีใจดีใจมากินข้าวกินข้าวเอ้ยเดี๋ยวแม่เติมให้นะคะกินเยอะๆเลยลูกหนูจะได้อ้วนๆนะคะเจอกันทุกวันพระลูก หนูแม่เติมให้เยอะๆเลยหนูมากินเลยค่ะไปไปไปกินไป ไปไปกินตรงนู้นไปกินตรงนู้นลูกของหนูมีแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออเนี่ยแม่เติมให้เยอะเลยเนี่ยอันนี้ของหนูลูกแบ่งกันกินลูกล้างถังเปลี่ยนน้ำสะอาดให้น้องแล้วจ้า น้องกินอยู่ตรงนี้ข้างถนน ตรงนั้นไปวัดยานเพื่อนๆดึกละ แม่เติมให้หลายรอบแล้วกินเยอะๆนะหนูจะได้อิ่มๆนะลูกวันพระเราเจอกันครั้งหนึ่งนะลูกนะกินเยอะๆลูกแล้วเดี๋ยวไปกินน้ำนะแม่เติมน้ำให้แล้วนะคะอยู่ใต้ต้นไม้นะลูกกินให้หมดนะลูกแม่เติมให้หลายรอบแล้วนะคะ พระเจอกันนะลูก วันพระเจอกันนะลูกนะ พระคุ้มครองนะลูก น้ำอยู่ใต้ต้นไม้นะจ้ะกินให้อิ่มนะลูกแม่เติมให้หลายรอบเลย วันพระเจอกันลูก ถึงแม่ไหมคะ เออ คิดถึงแม่ใช่ไหมลูก คิดถึงแม่ไหม หนูยังไม่เคยกินเน็กการ์ดเพราะแม่ป้อนไม่สำเร็จ พวกนี้เขาจับอ้าปากยัดได้ เพราะฉะนั้นวันนี้แม่ก็เลยต้องลงทุนซื้อตับใส่มา อ่ะ ให้หนูลูก มาเลย หนูมา อ่ะเร็ว หนูมา ให้หนูกินลูก เน็กการ์ดใส่ตับ เออ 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 ถ้าเกิดหนูกินเน็กการ์ดแล้วนะ โอเค เดี๋ยวกินข้าวลูก หายยัง โอ้ ดีขึ้นแล้วเนี่ย ขี้เรื้อนใกล้หายแล้ว ของหนูไม่มีเห็บหมัดแล้วนะลูก เออ แผลก็ดีขึ้นนะลูก เออ เออ จ้ะจ้ะมากินข้าวมาลูกมา แม่เอาอาหารเทให้แล้วสามอัน แล้วก็มีน้ำด้วย อันนี้พิเศษขนม ขนมรสนม อืม แม่ไปแล้วนะ เจอกันพระนะลูก หนูกินสิคะอาจือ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  เนี่ยจือจือจือ ตัวเล็กเนี่ย ตัวเล็กเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่วางตรงนี้ เออ เออ กินเลยลูก เดี๋ยวขี้เลื้อนอะไรพวกนี้ก็หายนะลูกนะ เออเออ เนี่ยมากินข้าวนะลูก เออ ไม่ไปแล้วนะนี่มีน้ำมีอาหารนะ เดี๋ยวหนูกินข้าวนะลูก เออตาไม่แฉะละพระคุ้มครองลูก พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ขอให้หนูสามตัวอยู่รอดปลอดภัยนะ แม่ป้อนเน็ตการ์ดครบแล้วนะสามตัวนะ เออเออพระคุ้มครองลูก เจอกันพระนะ กินอาหารนะเนี่ยเนี่ย อาหาร อาหารขนมแล้วก็น้ำป่ะไปกินป่ะ แม่ไปต่อลูก ดึกแล้วลูก ดึกแล้วลูก เดี๋ยวเจอกันพระลูก นะจ้าลูกจ้า ตรงนี้ไปวัดยานเพื่อนดึกละ กี่โมงละหกโมงกว่าก็อยู่นี่นี่นะเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้แป๊บนึงนะคะไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขามากินนะคะโอเคอยู่นี้นะคะ เดี๋ยวแม่ไปดูซิกระป๋องน้ำหนูมีน้ำป่ะ ขามากินลูกมาเลย กินเลยเดี๋ยวแม่เติมน้ำให้เนี่ย แม่เติมน้ำให้สะอาดเลย กระป๋องด้านนอกมันสกปรกก็จริงแต่ข้างในแม่เทน้ำทิ้งล้างสะอาดแล้ว เดี๋ยวขาวกินนะคะ กินแล้วเข้าไปหลบใต้โต๊ะเหมือนเดิมนะลูก ยุงจะได้ไม่กัด เดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูกแป๊บนึงเลยลูกอ่ะแม่เติมน้ำให้ น้ำจะได้เต็มเต็มนะคะ เออ กินซะลูกกินซะ แม่เติมน้ำให้ขาวเยอะๆเลยขาวจะได้มีน้ำสะอาดกินนะคะ เต็มเลย สามลิตร โอเคลูกพาคุ้มครองโอ้ยดีใจดีใจ เจอแม่เอ้ยปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน โอ้ โอ้ดีใจเจอแม่ดำมาเปล่าโอ้ไว้ ไว้โอ้ สีนวลนวลลูกโอ้นวลนวลนวลโอ้สีนวลดูตะกุยแม่เลยเออไว้เออตาลดำว่าไงลูกมาแม่มาแม่มาแม่เออเดี๋ยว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 แม่เอาข้าวให้นวล สีนวลคิดถึงแม่เปล่า สีนวลคิดถึงแม่ป่ะเออคิดถึงแม่ป่ะสีนวลหาแม่มา สีนวล เนี่ยวันเนี้ยหนูถึงรอบต้องกินเน็ตกาดแล้วนะกำจัดเห็บหมัดแล้วนะวันเนี้ยสีนวลต้องกินเน็ตกาดแล้วนะ เออเนี่ยดำ ดำดำถึงรอบต้องกินเน็ตกาดแล้วนะเดี๋ยวแม่จะป้อนดำนะเออนะเนี่ยวันนี้ต้องป้อนสองตัวมีสีนวลกับดำนะเออเออเออโอเคโอเคเดี๋ยวกินข้าวลูกน้ำแข็ง อ่ะกินน้ำแข็งก่อนลูกเออชื่นใจลูกเออกินน้ำแข็งกันชื่นใจชื่นใจนะลูกอ่ะเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินลูกอ่ะกินน้ำแข็งก่อน ดำกินเลยลูกเน็กกาดอ่ากำจัดเห็บหมัดนะสามเดือนแม่ป้อนทีนะโอเค กินลูก กินเลยสีนวลกินเลยลูก นวลกินเลยลูก กินเลยลูก อันนี้ใส่เน็ตกาดแล้ว อันนี้ใส่เน็ตกาดแล้วต้องรีบกินลูกเออหนูต้องรีบกินเน็ตกาดเออเท่ากับสีนวลกินเน็ตกาดแล้วนะสามเดือนแม่ป้อนทีหนึ่งนะโอเคเก่งมากลูกดำดำกินเน็ตกาดแล้วนะคะดำกินข้าวลูกกินข้าวกินข้าวเออ กินข้าวเออ เออ กินเยอะๆลูกดำกินเยอะๆลูก อ่ะกินลูกกินน้องแมมกินเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวแม่เอาให้หน้าขาว เดี๋ยวแม่เอาให้ลูก กินเลยลูกกินเลยเดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูกอ่ะหน้าขาวกินเลยค่ะอ่ะตาลกินเลยลูกตาลกินเลย ออมแมมกินเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่เติมให้ลูก ใครยังไม่ได้กินลูกอ่ะ อ่ะกินเลยเดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูกกินเลยลูก นะลูกนะหน้าขาวมอมแมมตัวผู้ ตาลน้องไว้มอมแมมตัวเมีย สีนวลนวล เออวันนี้ป้อนเน็ตกาดแล้วนะคะวันนี้แม่ป้อนเจ้าดำแล้วแล้วก็ป้อนสีนวลแล้วยัดตับให้เรียบร้อยเย่เมื่อกี้แม่ไปหาหาขาวมาแล้วแม่ไปป้อนเน็ตกาดขาวลูกหนูมานะคะ เออรีบกินเร็วฝนจะตกแล้วเพื่อนๆขอพระพิรุณไว้ ขอเวลานะเจ้าคะให้น้องกินให้อิ่มก่อน หกโมงครึ่งแล้วตรงนี้ไปวิหารเซียนเพื่อนๆมืดตื้อๆเลย กินเลยลูกกินเลยลูก แม่ดูน้ำให้น้องก่อนสิ โอ้น้ำน้องหมดเลย เดี๋ยวดู จัดการน้ำให้น้องก่อนใครจะกินขนมคะ มาหาแม่มาอ่ะ อันนี้มอมแมมตัวเมีย อันนี้เจ้าดำอันนี้ มอมแมมตัวผู้ อ่ะนวล อ่ะ หน้าขาว อ่ะ หน้าขาว <laughs> อ่ะแล้วใครอีก ใครอีกอ่ะ อ่ะเจ้าตาลเจ้าตาลแม่ให้ลูกเจ้าตาลแม่ให้ค่ะเก่งมากลูกเออเก่งมากอ่ะสีนวลแม่ให้ลูก แม่ตัวเมีย หนูเอาป่ะลูกตาลเอาป่ะตาลแม่ให้ลูก แม่มาแม่ไปกินไว้ลูกไป เติมน้ำสะอาดให้แล้วนะลูก อันนี้ก็ช้อนใบไม้ออกให้แล้วเรียบร้อย อืม อืม นี่หนูมากินตรงนี้นะ แม่เอาหลบฝนให้แล้วนะ ฝนจะตกนะลูก แม่เทไว้เยอะเลยนะลูก น้ำแม่เติมเต็มแล้วนะคะ โอเคนะ หลบฝนไว้นะ เออเออเดี๋ยวแม่ไปแล้วลูก เออไอ้สีนวลชอบกินของนิ่มของแข็งก็ไม่กินไอ้พวกนี้กินของแข็งน่ะ สีนวลนี่ น้ำแข็งแม่วางไว้ตรงนี้นะลูก อยู่ในถังนี้นะลูก น้ำสะอาดแล้วลูก มากินน้ำแข็งตรงนี้นะคะ เนี่ยเนี่ย เอาได้มาลูก หันหน้าขาว มอมแมมมาปะคะ มอมแมม มอมแมมมาลูก กินซะลูก แม่ไปแล้วลูกพระคุ้มครองนะ หนูกินเน็ตกะแล้วนะคะ ดำก็กินแล้วนะ วันนี้แม่ป้อนสองตัวเนี่ย อ่า สิบห้าโล โอเค อีกสามเดือนแม่ป้อนอีกทีหนึ่ง อืม แม่ไปแล้วลูก พระคุ้มครองนะนะคะมาแมม นวลแม่ไปแล้วลูก ตาลแม่ไปแล้วลูก น้องไว้อยู่ไหน น้องไว้อะ ไว้ไม่ได้กินขนมเลย ไว้ไม่ได้กินขนมเลยอ่ะ แม่ให้ลูก เออ กินซะลูก แม่ไปแล้วลูก ฝนตกไปหลบฝนนะ อาหารอยู่ตรง ป้อมรอพอนะ แม่ฝากเขาหลบฝนอยู่นะ โอเคนะ แม่ไปแล้วลูก เออ พระคุ้มครองลูกน้อง เดี๋ยว เออ วันนี้แม่ไปป้อนเน็ตกะเจ้าขาวลูกหนูมา เจ้าขาวสบายดีนะคะ เออ ลูก เออ อย่าจื้อ อย่าจื้อ สีนวลนะจื้อ นะจื้อลูกอะ <laughs> นวล แม่ไปแล้วลูก แม่ไปแล้วลูก แม่พระคุ้มครองลูก <laughs> พระคุ้มครองเจอกันพระหน้านะ นวล เจอกันพระหน้าลูก เออ ลูก อืม รักแม่รู้แล้วนะ รักแม่รู้แล้วนะเราอ่ะ อืม อืม รักแม่รู้แล้วนะ พวกเราไม่มีเห็บใหม่กันแล้วนะ แม่ป้อนทุกตัวแล้วนะ อืม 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 หน้าขาวก็กินเน็ตกาดแล้วนะคะ เนี่ย กินเน็ตกาดกันหมดทุกตัวแล้วมอมแมมตัวผู้ด้วย อืม เจอกันพระหน้าลูก พระคุ้มครองลูก แม่ไปแล้วลูกนวล พระคุ้มครองลูก อืม อืม จ้าลูก จ้า จ้า พระคุ้มครองลูก เจอกันพระหน้าลูก ฝนตกไปหลบฝนนะคะ อาหารอยู่ตรง ป้อมรอพอนะ แม่เทไว้เยอะเลยนะลูก อืม หิวแล้วไปกินต่อนะ น้ำแม่เทเต็มๆแล้วนะลูก นะ นวลมันแข็งอยู่นี่ลูก เออ มอมแมมกินน้ำลูก เอ้ย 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 น้ำสะอาดแล้วนะลูก เออ กินน้ำลูก น้ำแข็งอยู่นี่ เออ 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 กินน้ำลูก เออ น้ำแข็ง น้ำแข็งเย็นๆลูก ชื่นใจ ชื่นใจลูก เออ น้ำสะอาดแล้วนะลูก แม่ไปแล้วลูก พาคุ้มครองลูก ฝนจะตกแล้ว ไปหาที่หลบฝนนะคะ ไปแล้วลูก เออ แม่ไปแล้วลูก พาคุ้มครองลูกนะเออเออแม่รักหนูทุกตัวนะลูกไม่มีเห็บหมัดแล้วนะเอาแม่มลูก <laughs> แมมตัวผู้แมมตัวเมียเอ้ยยุยยุย <laughs> ยุยยุย <laughs> เจ้านวลลูกหนูสบายดีนะลูก ขาว ขาวอยู่ไหนคะเอออยู่นี่เหรอลูกอ่ะขาวแม่เอาขนมมาให้อ่ะ แม่เอาขนมมาให้ค่ะอ่ะจุ๊ย กินนะลูกเออแม่ปิดให้นะยุงจะได้ไม่กัดนะ น้ำเต็มแล้ว อาหารขาวกินหมดแล้ว อ๋อรอแม่เหรอลูกเราเจอกันทุกวันพระขาหนูยังไม่หายเลยเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินอ่ะตรงไหนดีลูกแม่ให้อันนี้ของดำอ่ะ ดำกินเนี่ย อันนี้ดำตัวเมียกินนะคะ มาหาแม่มา มาลูกมา ดำดำไม่ขู่น้องลูกมา อันนี้ให้หนูกินนะคะ เนี่ยเนี่ยเยอะเลยให้หนูกินลูกหนูจะได้หายไวๆนะป่ะไปกินไหมลูกป่ะ อันนี้ของดำตัวผู้ เนี่ย เนี่ยนี่ของดำตัวผู้เออมากินไป อ่ะแม่ให้ดำขนมเออ แม่ให้ดำขนม อ่ะขนมขนมเอาเปล่ากินไม่เป็นอีก อ่ะอ่ะ เอาเลยเลยลีลาเราอ่ะอ่ะเร็วๆอ่ะแม่ให้อ่ะ อ่ะกินเร็วๆกินเร็วๆเดี๋ยวรถมาอดกินนะให้ตัวเล็กค่ะเออเก่งมากลูก อันนี้ดำตัวเมียอยากกินเออ